สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย Channel อีกเช่นเคยนะคะ ก็จะมาแบ่งปันแนวทางฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนจะไปรับชมสาวออนก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวเนาะวันนี้พี่น้องสำหรับวันที่ 3 เดือน 9 2564 เนาะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะว่าสูตร 1 เม็ดเดียววันนี้ที่สาวโอนจะ รูดให้เนาะมีตัวไหนนะคะ มีตัวเด่นตัวไหนบ้างเนาะ สูตร 1 เม็ดเดียว มัดรวมเลยนะคะ สูตรนี้เนาะ4หน่วยนะคะ ไปได้ตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะสำหรับสูตรนี้เนาะ สูตร 1 เม็ดเดียวสำหรับตัวเด่นเนาะเดี๋ยวมาดูตัวเด่นกันก่อนนะคะ ตัวเด่น สำหรับตัวเด่นในวันนี้ก็จะมี วิ่งรูด ตัวเด่นในวันนี้เนาะก็จะมีตัวเด่นนะคะ หลัก 6 เนาะ แล้วก็หลัก 3หลัก 5 นะคะ แล้วก็จะเป็น 0 9 เนาะพี่น้องสำหรับตัวเด่นนะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดเนาะชื่นชอบตัวเด่นนะคะ ก็สามารถนำตัวเด่นเนาะไปวิเคราะห์พิจารณาได้นะคะ เอาไปจับวินวินกับตัวอื่นเนาะตัวที่พี่ๆ FC มีในใจก็ได้นะคะสำหรับตัวเด่นในวันนี้เนาะ สำหรับตัวที่จะวิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะ ในวันนี้เนาะตัวที่จะวิ่งจะรูดในวันนี้สาวโอน วิ่งรูด 6 นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเรามารูด 6 กันเนาะพี่น้อง ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถวิ่งรูดตามได้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ จับตัวอื่นไปวิ่งไปรูดได้นะคะ วันนี้ชอบ 6 นะคะ พี่ๆ FC มีพี่ๆท่านใดชื่นชอบตามหรือเปล่าเนาะ หลักนี้หลัก 6 สำหรับแนวทางรูดวิ่งในวันนี้เนาะก็จะเป็นหลัก6นะคะ ตัวที่ชอบเนาะแล้วก็จะเน้นให้เนาะเป็นพิเศษพี่น้องอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดไม่ชื่นชอบตามก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะไม่ว่ากันเนาะสาวโอนก็ให้เป็นเพียงแนวทางเผื่อพี่ๆ FC ที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเนาะชื่นชอบตัวเลข ก็สามารถนำแนวทางที่สาวโอนให้ไปเนาะไปวิเคราะห์พิจารณา ไปเสี่ยงโชคดูนะคะ สำหรับตัวที่ชอบเนาะในวันนี้ เสียงก็แหบแห้งพี่น้องเอ้ย ตัวที่ชื่นชอบในวันนี้เนาะ ก็จะเป็น ตัวที่ชื่นชอบเนาะก็จะเป็น64 65นะคะ60 69แล้วก็62นะคะพี่น้อง สำหรับพี่ๆ FC ท่านใดเนาะชื่นชอบก็สามารถหยิบจับไปใช้งานได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่สาวโอนเน้นให้เนาะ ก็สามารถจับคู่อื่นนำไปวิเคราะห์พิจารณาได้นะคะพี่น้องลองดูเนาะสำหรับสูตร1เม็ดเดียวในวันนี้นะคะ ตัวเด่นเนาะตัวเด่นในวันนี้ก็จะมีเด่น6เด่น3เด่น5เด่น0แล้วก็เด่น9นะคะ ส่วนตัวที่วิ่งรูดในวันนี้ก็จะเป็นหลัก6เนาะ หลัก6ตัวที่ชอบเนาะตัวที่ชอบแล้วก็เน้นให้เป็น60 62 64 65นะคะแล้วก็68 69เนาะพี่น้อง6คู่นะคะตัวที่เน้นให้เนาะ ลองจับไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องชื่นชอบตัวไหนแล้วค่อยตามเนาะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับสูตร1เม็ดเดียววันนี้เนาะก็ไปได้ตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะพี่น้อง ตามได้ตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP เลยเนาะสูตรนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะพี่น้องทำงานควบคู่ไปด้วยเนาะก็เลยไม่ค่อยได้ลงฮานอยให้เนาะ สำหรับ2วันที่ผ่านมานะคะลงแค่ชุดโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องลงให้แค่คลิปเดียวเนาะ ก็เลยมาแบ่งปันนะคะวันนี้มีเวลาเนาะก็เลย นำสูตรเม็ดเดียวมาแบ่งปันพี่ๆ FC เนาะ เผื่อมี FC ท่านใดชื่นชอบตามเนาะพี่น้อง สำหรับ วันนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็จะลงให้นะคะจะลงให้ วันละ3คลิปเนาะพี่น้องถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนเนาะลงให้วันละ3คลิปนะคะก็จะมี สูตร1เม็ดเดียว แล้วก็สูตรวัดใจเนาะ สูตรวัดใจแล้วก็สูตรโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้อง ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบสูตรไหนก็ลองตามดูนะคะก็ลองตามดูเนาะสำหรับสูตรวัดใจก็จะคัดพิเศษให้เนาะ พิเศษให้แค่6คู่นะคะถ้าพี่ๆ FC ท่านใดเนาะชื่นชอบสูตรไหนก็ลองตามดูนะคะสำหรับฮานอยเนาะ สำหรับวันนี้สูตรที่สาวโอนให้ไปก็ขอให้มานะคะก็ขอให้มาในฮานอยเนาะ มาตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะก่อนออกไปฝากช่องด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวออนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ